สวัสดีครับ อัปเดตข่าวแบบกระชับกับ One Minute United News หลังจากช่วงเวลาพักเบรกทีมชาติในเดือนกันยายน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ พร้อมกับหนึ่งในเกมที่แฟนบอลทั่วโลกต่างตั้งตารอคอยมากที่สุดในฤดูกาล นั่นคือศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ครับ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เกมฟุตบอลธรรมดาครับ แต่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจระหว่างสองยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ ปีศาจแดงกำลังมองหาชัยชนะต่อเนื่องที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ภายใต้การนำทัพของรูเบน อาโมริม ที่จะพาลูกทีมบุกไปเยือนถิ่นคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรือใบสีฟ้าเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมและดุดันครับ ก่อนที่จะสะดุดเล็กน้อยกับท็อตแนมฮอตสเปอร์และไบรตันแอนด์โฮฟแอลเบียน แต่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามเสมอ ศึกครั้งนี้จึงเป็นไฮไลท์ประจำสุดสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอน อัปเดตสถานการณ์ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ สำหรับทีมปีศาจแดง ผู้เล่นระยะยาวเพียงคนเดียวที่ยังคงต้องพักรักษาตัวคือลิซานโดร มาร์ติเนส ที่ยังคงมุ่งมั่นกับการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้ข้าวหน้า ที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนมาเทอุส คุนย่า และเมสันเมาท์ทั้งคู่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมสุดท้ายก่อนพักเบรกทีมชาติ เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ รูเบน อโมริมได้กล่าวหลังเกมว่า ทั้งคู่จะต้องได้รับการประเมินอาการอย่างละเอียดครับ เราคงต้องรอการอัปเดตสภาพความฟิตของพวกเขาในสัปดาห์นี้ รวมถึงดิโอโก ดาโล ที่เพิ่งถอนตัวจากทีมชาติโปรตุเกสในช่วงพักเบรกเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อไปอีกคนด้วยครับ สุดท้าย รูเบน อโมริมจะให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันศุกร์นี้ เราคงจะได้รอฟังการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากกุนซือใหญ่ในวันนั้นอีกทีครับ